สวัสดีครับ ผมเอกธนัทผลพูลกิจ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์เพิ่มผลผลิตทางด้านเกษตรของ success more บริษัท success more ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายขายตรงมามากกว่า 2 ปี ปัจจุบันเรามียอดธุรกิจเติบโตมากกว่า 100 ล้านบาทต่อเดือน เรามีสาขาไปทั่วประเทศไทยมากกว่า 20 สาขา เรายังมีสินค้าจัดจำหน่ายมากกว่า 40 รายการ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเพิ่มผลิตทางด้านเกษตรที่ชื่อว่า Transform ครับ ก่อนที่ success more จะนำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Transform มาจำหน่ายนะครับ เราได้สำรวจในภาคเกษตรของประเทศไทยนะครับ ทุกภาคเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับการทำเกษตร พบว่าเจอปัญหาหลักๆอยู่ 5 ปัญหาครับ ปัญหาแรกปัญหาเกี่ยวกับดิน ดินมีความเสื่อมโทรมมากนะครับ มีแร่ธาตุสารอาหารในดินเนี่ยต่ำมาก เนื่องจากว่าเราเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีเวลานานนะครับ ปัญหาข้อที่2ครับปัญหาเกี่ยวกับโลกร้อนนะครับ เป็นภาวะโลกร้อน ซึ่งกระทบกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับโลกร้อนทำให้พืชเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถให้ผลผลิตที่มีคุณภาพได้นะครับ เป็นปัญหาหลักเลยปัญหาใหญ่ที่สุดของภาคเกษตรตอนนี้ครับ ปัญหาที่ 3 คือปัญหาผลผลิตที่ได้เนี่ยตกต่ำนะครับ ได้ปริมาณต่อไร่เนี่ยน้อยมาก ที่สำคัญก็คือว่าคุณภาพของผลผลิตไม่มีคุณภาพทำให้เกษตรนะครับ ขายไม่ได้ราคาซึ่งทำให้ส่งผลให้ภาคเกษตรเนี่ยมีปัญหาเรื่องการขาดทุนครับ ข้อที่ 4 ครับปัญหาเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีเนี่ยแพงขึ้นทุกๆ ปี แล้วภาคเกษตรก็ต้องใช้ปุ๋ยปริมาณมากขึ้นนะครับทุกๆ ปีด้วยเช่นกัน ปัญหาที่ 5 ปัญหาขาดแคลนแรงงานครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานจากเพื่อนบ้านหรือว่าแรงงานในประเทศครับ ทั้งหมดที่พูดมาครับส่งผลทำให้ภาคเกษตรทำแล้วขาดทุน ส่งผลให้เกษตรกรเป็นหนี้ครับ วันนี้เรามารู้จัก Transform ครับว่าคืออะไรและช่วยแก้ปัญหาในภาคเกษตรได้ยังไงบ้างนะครับ Transform ประกอบด้วยจุดเด่นอยู่ 3 ข้อครับ จุดเด่นข้อที่ 1 ครับ Transform นะครับได้ถูกผลิตให้มีแร่ธาตุสารอาหารหลักธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริมอย่างครบถ้วนครับ แล้วยังถูกผลิตออกในรูปแบบของเอนไซม์ซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีแบบ 24 ชั่วโมง ไม่ว่าเกษตรกรจะฉีดตอนเช้า ตอนบ่าย ตอนสาย ตอนเย็น พืชก็สามารถนำไปใช้ได้ โดยไม่ต้องง้อการกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชเลยครับ อันนี้คือจุดเด่นของ Transform ข้อที่ 1 ครับ จุดเด่นข้อที่ 2 ครับ ผลิตภัณฑ์ Transform ได้ถูกผลิตโดยใช้นาโนเทคโนโลยีครับที่มีโมเลกุลที่เล็กมาก มีผลดีครับ ช่วยให้เข้าสู่ได้ทุกเซลล์ของพืช ไม่ว่าจะเป็นทางกิ่ง ทางก้าน ทางใบ ทางราก ทางลำต้นนะครับ และพืชสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วครับ จุดเด่นข้อที่ 3 ครับ Transform ได้ถูกผลิตออกมาให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ไม่มีสารตกค้าง ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคครับ จุดเด่นทั้ง 3 ข้อที่พูดมานะครับทำให้นวัตกรรม Transform ได้ถูกเรียกว่าฉีกกฎการกินอาหารของพืชครับ ทรานฟอร์มครับได้ถูกผลิตออกมาเป็น2สูตรครับเรียกว่าทรานฟอร์มสูตร1กับทรานฟอร์มสูตร2ครับเดี๋ยวมารู้จักทรานฟอร์มสูตร1กันก่อนครับทรานฟอร์มสูตร1คือนะครับเป็นธาตุอาหารหลักมี NPK อยู่ครบถ้วนครับและทรานฟอร์มสูตร1นะครับยังช่วยในเรื่องของสร้างภูมิต้านทานให้กับพืชทนต่อสภาวะแวดล้อมที่ไม่ปกติได้นะครับทรานฟอร์มสูตร1ยังมีส่วนผสมของการให้แตกรากได้ดีแตกกิ่งแตกก้านนะครับรวมถึงใบเจริญเติบโตได้ดีนะครับในทรานฟอร์มสูตร1นะครับเรียกว่าผลิตออกมาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่เป็นพิษกับผู้ใช้และก็ผู้บริโภคครับ ส่วนทรานฟอร์มสูตร2ครับเรียกว่าเป็นแร่ธาตุสารอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับซึ่งใส่มาครบถ้วนทุกอย่างที่พืชต้องการนะครับในสูตร2นี่ครับช่วยเพิ่มในเรื่องของพลังงานแล้วก็เนื้อเยื่อให้กับพืชได้ฉันเหมาะสำหรับนะครับเตรียมใบให้เขียวเป็นเข้มเป็นมันใบใหญ่ใบหนา รวมถึงเร่งให้มีลูกใหญ่นะครับขั้วเหนียวผลใหญ่ผลโตแบบนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่าทานฟอร์มสูตร2ก็ยังผลิตออกมานะครับไม่มีสารเคมีตกค้างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปลอดภัยทั้งผู้ใช้และก็ผู้บริโภคครับ ทีนี้เรามาดูนะครับที่เรียกว่าทรานฟอร์มนะครับฉีกกฎการกินอาหารของพืชฉีกกฎแบบไหนอย่างไรนะครับต้องเรามาดูก่อนครับว่าโดยปกติพืชทั่วๆไปเนี่ยก็จะกินอาหารเข้าได้2ทางเท่านั้นนะครับทางหนึ่งก็คือทางรากนะครับอีกทางหนึ่งก็คือทางใบโดยทั่วๆไปเกษตรกรนะครับทางรากก็จะใส่ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยเม็ดๆนะครับเรียกว่าปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าจะเป็นปุ๋ยชีวภาพก็ตามนะครับการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับต้องมีปัจจัยอื่นเสริมมากเช่นต้องมีนะครับอากาศในดินด้วยที่เหมาะสมนะครับต้องมีน้ำในดินนะครับที่ละลายปุ๋ยนะครับและก็สามารถให้รากพืชเนี่ยดูดกินขึ้นไปได้นะครับรวมถึงต้นไม้เราต้องสมบูรณ์แบบด้วยเช่นเรามีรากฝอยนะครับมีรากที่ดีก็สามารถดูดกินปุ๋ยแบบนี้ส่งขึ้นลำต้นไปส่งที่ใบแล้วก็สังเคราะห์แสงแล้วก็ส่งไปที่ลูกพืชได้นะครับอีกทางหนึ่งเขาเรียกว่าให้ปุ๋ยทางใบให้ปุ๋ยทางใบก็คือเราเอาปุ๋ยนะครับมาผสมน้ำแล้วก็ฉีดทางใบส่วนนี้จะเข้าทางปากใบพืชนะครับพอเข้าทางปากใบพืชเสร็จปั๊บก็สู่ขบวนการสังเคราะห์แสงของพืชแล้วก็เปลี่ยนเป็นแป้งและน้ำตาลหรือว่านะครับวิตามินที่พืชต้องการส่งไปเลี้ยงลูกนะครับก็ทำให้เจริญเติบโตได้ แต่ในสภาวะแวดล้อมในปัจจุบันนี้เรียกว่าไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับทำให้ขบวนการต่างๆที่เล่ามาเนี่ยครับล้มเหลวคือพืชไม่สามารถกินปุ๋ยทางดินได้ดีเนื่องจากว่าดินเราไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็รากในดินรากพืชในดินเนี่ยครับก็จะน้อยด้วยนะครับทำให้พืชเนี่ยกินอาหารได้ช้ามากขบวนการที่พืชจะนำสารอาหารทางปุ๋ยทางดินเนี่ยขึ้นสู่ลำต้นได้เนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ด้วยซ้ำนะครับส่วนทางใบนะครับฉีดพ่นทางใบตอนนี้เนื่องจากว่าอากาศร้อนมากนะครับพืชไม่สามารถเปิดปากใบได้ก็ไม่สามารถรับสารอาหารที่เราฉีดพ่นได้ฉะนั้นการฉีดพ่นทางใบนะครับก็เรียกว่าขบวนการนี้ก็ล้มเหลวเหมือนกันเช่นเราฉีดพ่นไปพืชก็ไม่สามารถเจริญเติบโตแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่าทรานฟอร์มฉีกกฎการกินอาหารของพืชอย่างไรบ้างนะครับทรานฟอร์มสูตร1แล้วก็ทรานฟอร์มสูตร2นะครับถูกผลิตมาด้วยนาโนเทคโนโลยีนะครับที่มีโมเลกุลเล็กมากอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับแล้วทรานฟอร์มทั้งสูตร1และสูตร2นะครับเรียกว่าเป็นสารอาหารแร่ธาตุที่สมบูรณ์แบบนะครับสามารถซึมเข้าสู่ทุกเซลล์ของพืชได้ไม่ว่าจะเป็นลำต้นกิ่งก้านใบนะครับถึงรากเข้าส่วนไหนก็เข้าพืชได้ทุกส่วนเลยครับและพืชยังสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นแป้งและน้ำตาลไปเลี้ยงผลผลิตได้เลยโดยไม่ง้อนะครับเรื่องการสังเคราะห์แสงโดยธรรมชาติเลยถึงบอกว่าในทรานฟอร์มของเรานะครับนอกจากเป็นโมเลกุลเล็กแล้วสามารถเข้าสู่เซลล์ของพืชได้แล้วยังนะครับไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชด้วยนะครับฉะนั้นฉีดพ่นไปนะครับพืชสามารถนำไปใช้ได้แบบ24 ชั่วโมงนะครับนี่คือข้อที่พิเศษสุดที่คนอื่นไม่มีนะครับแต่ทรานฟอร์มสามารถทำได้ครับ เรามาดูนะครับว่าทรานฟอร์มช่วยอะไรบ้างครับประการแรกสุดนะครับข้อที่1ก็คือว่าช่วยทำให้ขบวนการเจริญเติบโตของพืชนะครับเป็นไปอย่างสมดุลครับเริ่มตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เรานะครับหว่านลงไปในดินถ้าเราแช่เมล็ดพันธุ์ด้วยทรานฟอร์มก่อนนะครับทรานฟอร์มก็จะถูกซึมเข้าสู่ในเมล็ดพันธุ์พอเราหว่านลงดินปั๊บก็ทำให้พืชนะครับเจริญเติบโตได้ไวมากนะครับพออายุได้ประมาณสัก7วันนะครับเราฉีดทรานฟอร์มเข้าไปที่ต้นพืชอีกครับพืชก็สามารถเจริญเติบโตแล้วก็ทนต่อดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนได้ดีนะครับก็ทำให้พืชนะครับไม่มีอัตราการสูญเสียของการไม่งอกเลยนะครับพอ1เดือนผ่านไปครับเราฉีดทรานฟอร์มเข้าไปนะครับปรากฏว่าพืชเจริญเติบโตแตกกิ่งแตกก้านได้ดีนะครับก็ทำให้อัตราการเติบโตเนี่ยสูงมากนะครับพอหลังจากนั้นเราก็ฉีดทรานฟอร์มเข้าไปเพื่อให้พืชนะครับออกดอกให้ผลผลิตนะครับโดยธรรมชาติแล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงได้ครับ ส่วนข้อที่2ครับทรานฟอร์มช่วยในการเจริญเติบโตนะครับช่วยให้รากกิ่งก้านใบเนี่ยแตกกิ่งแตกก้านได้ดีนะครับฉะนั้นถ้าแตกรากได้ดีแตกกิ่งได้ดีนะครับพืชก็สมบูรณ์แบบนะครับ ข้อที่3ครับทรานฟอร์มช่วยสร้างกระบวนการคลอโรฟิลล์นะครับเรียกว่าใบเราจะเขียวนะครับเข้มสามารถสังเคราะห์แสงสามารถดูดกินสารอาหารในดินได้แล้วก็ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ข้อที่4ครับทรานฟอร์มช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตจุลินทรีย์ในดินนะครับเรียกว่าทรานฟอร์มไม่ต้องกลัวนะครับเราฉีดพ่นต้นไม้ไปปรากฏว่ามันหล่นลงที่พื้นดินก็ไม่ได้สูญเสียครับพอตกลงสู่พื้นดินนะครับก็ช่วยให้ขบวนการนะครับจุลินทรีย์ในดินเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับช่วยย่อยสลายนะแร่ธาตุต่างๆในดินได้ดีหมายถึงว่าในดินเราก็จะมีปุ๋ยธรรมชาติมากขึ้นนะครับที่5ครับทรานฟอร์มนะครับทำให้ต้นพืชเราทนต่อสภาวะแวดล้อมนะครับที่ไม่ปกติได้เช่นน้ำท่วมนะครับหรือว่าอากาศร้อนจัดหรือว่าฝนไม่ตกเลยนะครับเราฉีดพ่นทรานฟอร์มที่ต้นพืชนะครับก็ทำให้พืชทนต่อดินฟ้าอากาศที่ไม่ปกตินี้ได้ครับ ข้อที่6ครับทรานฟอร์มยังช่วยปรับสภาพน้ำนะครับที่เป็นกรดเป็นด่างนะครับให้เป็นกลางได้และทรานฟอร์มนะครับเป็นสารตึงผิวนะครับที่พ่นลงไปแล้วจะช่วยทดแทนการใช้สารจับใบนะครับของเกษตรกรได้ครับ ข้อที่ 7 ครับทรานฟอร์มนะครับช่วยให้พืชนะครับดูดกินอาหารนะครับทางดินได้ดีมีอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมในดินนะครับทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับ ข้อที่ 8 ทรานฟอร์มสามารถใช้ร่วมกับสารเคมีได้ทุกชนิดไม่ว่าเราจะฉีดพ่นพร้อมกับยาฆ่าหญ้าก็ได้หรือพร้อมกับยาฆ่าแมลงก็ได้นะครับโดยเราประหยัดเรื่องของเวลาและก็ค่าแรงครับ ข้อที่ 9 ครับถ้าพืชเราโดนสารเคมีแล้วมีใบบาดใบเหลืองนะครับพืชมีปัญหาเรื่องชะงักการเจริญเติบโตให้ผสมทรานฟอร์มนะครับฉีดพ่นซ้ำเลยจะช่วยให้พืชเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับ ข้อที่ 10 ครับทรานฟอร์มช่วยกระตุ้นให้แตกรากได้ดีนะครับฉะนั้นเหมาะสำหรับแช่เมล็ดพันธุ์พืชนะครับรวมถึงแช่ท่อนพันธุ์พืชให้เจริญเติบโตแตกรากได้ดีพร้อมที่จะไปเพาะปลูกครับแล้วก็อัตราการสูญเสียน้อยลงมากครับ ข้อ 11 ครับทรานฟอร์มใช้ได้ทุกชนิดของพืชครับที่สำคัญครับทรานฟอร์มเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับปลอดภัยทั้งผู้ใช้และก็ผู้บริโภคครับ เรามาดูส่วนผสมนะครับและอัตราการใช้นะครับว่าทรานฟอร์มสูตร1ทรานฟอร์มสูตร2นะครับใช้ยังไงครับเริ่มตั้งแต่พืชผักก่อนครับพืชผักนะครับเราใช้อัตราส่วนก็คือ 20 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นทุก 7-10 วันครับ ที่การใช้ครับถ้าเป็นพืชผักทั่วๆไปเนี่ยเริ่มตั้งแต่พืชอายุได้ 7 วันนะครับฉีดสูตร1ก่อนครับให้ต้นไม้เนี่ยแข็งแรงให้ต้นพืชเนี่ยแข็งแรงทนต่อดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนได้นะครับพอเข้าช่วงถึงให้ผลผลิตนะครับถ้าในช่วงที่จะมีผลผลิตแล้วเนี่ยครับให้ใช้สูตร1บวกสูตร2นะครับในอัตราที่เท่ากันก็คือ 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็ฉีดพ่น 7-10 วันครับ ตัวอย่างนะครับอย่างแตงกวาครับเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับใช้สูตร1ก่อนนะครับหลังจากที่พืชโตได้สักระยะหนึ่งนะครับเริ่มแตกดอกนะครับมีดอกแล้วเนี่ยก็เอาสูตร1บวกสูตร2นะครับแล้วก็ฉีดพ่นก็ทำให้แตงกวาเรานะครับออกดอกมากนะครับแล้วก็มีผลผลิตมากที่สำคัญผลผลิตที่ได้นะครับน้ำหนักดีแล้วก็มีคุณภาพด้วยครับหรือไม่ว่าจะเป็นคะน้านะครับเริ่มแรกๆก็ใช้สูตร1ก่อนครับพอโตสักระยะหนึ่งผ่านไปสัก2 สัปดาห์ก็เอาสูตร1บวกสูตร2ฉีดพ่นนะครับคะน้าเราก็จะใบเขียวนะครับใบหนาแล้วก็น้ำหนักดีเวลาไปขายก็ได้ราคาครับ ถั่วฝักยาวก็เช่นกันครับเริ่มแรกๆใช้สูตร1ก่อนครับหลังจากนั้นพอมีดอกครับปั๊บก็เอาสูตร1บวกสูตร2นะครับก็จะเร่งให้น้ำหนักมากขึ้นนะครับชะอมก็เหมือนกันครับแรกๆก็ใช้สูตร1ก่อนนะครับพอระยะหนึ่งพอเติบโตเรียกว่าจะเก็บใบขายได้แล้วก็เอา1บวก2นะครับเช่นบวบก็เหมือนกันครับบอกว่าเริ่มจากสูตร1ครับหลังจากนั้นก็เอา1บวก2แล้วก็ฉีดพ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกครับเริ่มแรกๆเนี่ยนะครับก็ใช้สูตร1ก่อนฉีดพ่นไปเพื่อให้พริกเนี่ยนะครับเจริญเติบโตได้ดีพอหลังจากต้นสูงนะครับประมาณสักฟุตกว่าๆนะครับก็เอาสูตร1บวกสูตร2นะครับเร่งให้แตกรากได้ดีแตกดอกได้ดีนะครับแล้วก็มีผลผลิตที่มีคุณภาพพอบวกสูตร2เข้าไปนะครับจะได้น้ำหนักที่ดีมากครับ ผักบุ้งก็เหมือนกันครับเริ่มปลูกใหม่ๆก็สูตร1พอจะเก็บเกี่ยวแล้วก็นะครับก็บวกสูตร2เข้าไป หรือไม่ว่าจะเป็นมะนาวอย่างในรูปนี้ครับมะนาวนะครับใช้สูตร1สูตร2เลยพ่นพร้อมกันเลยครับเพราะเราจะเร่งให้ใบหนาเป็นมันใบเขียวเข้มก้านใหญ่ก้านอวบพร้อมจะมีดอกออกลูกนะครับพอหลังจากมีลูกไปแล้วเนี่ยครับก็ฉีดสูตร1บวกสูตร2นะครับในอัตราส่วนเหมือนกันครับ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับก็จะช่วยให้มะนาวของเราเนี่ยลูกดกมากที่สำคัญก็คือแต่ละลูกนะครับเรียกว่าไซส์ใหญ่เท่ากันหมดเรียกว่าไซส์เสมอพอเป็นแบบนี้ครับมะนาวเราก็ได้น้ำหนักได้คุณภาพขายได้ราคาเกษตรกรก็มีกำไรครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับมะละกอก็เช่นกันครับมะละกอนะครับเราฉีดพ่นแบบนี้นะครับทุก 7-10 วันนะครับปรากฏว่ามะละกอเรานะครับเคยมีปัญหาเรื่องไม่ออกดอกไม่มีผลดกนะครับปรากฏว่าฉีดปั๊บมีผลดกอย่างในภาพเลยนะครับเรียกว่าดกมากจนต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะครับแบบนี้เกษตรกรทำก็มีกำไรนะครับก็มีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะครับ มาถึงไม้ดอกไม้ประดับบ้างนะครับเช่นมะลิดาวเรืองทั่วๆไปเนี่ยอัตราการใช้ก็คือ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเช่นกันนะครับเวลาฉีดพ่นก็ 7-10 วันนะครับ เราฉีดตั้งแต่นะครับเริ่มต้นเลยนะครับอาจจะใช้สูตร1เริ่มไปก่อนนะครับพอมีดอกก็บวกสูตร2เข้าไปนิดหน่อยนะครับกุหลาบนะครับมะลิดาวเรืองแบบนี้ก็เริ่มแต่สูตร1พอเริ่มมีดอกนะครับก็บวกสูตร2นะครับทำให้ดอกเราสมบูรณ์มากนะครับจำปีเบญจมาศนะครับมะลิใช้ได้หมดเลยนะครับดาวเรืองได้หมดเลยนะครับทานตะวันชวนชมนะครับได้หมดเลยนะครับ มาถึงพืชไร่กันบ้างครับพืชไร่รวมถึงนาข้าวด้วยนะครับอันนี้ใช้อัตราส่วนคือ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับแล้วก็ฉีดพ่นทุก 15-30 วันอันนี้จะเว้นระยะห่างนิดนึงครับ เรามาดูอัตราการใช้สำหรับข้าวครับผมแนะนำแบบนี้ครับข้าวเนี่ยใช้ตั้งแต่เราแช่เมล็ดพันธุ์เลยครับเช่นเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาข้าวเราเนี่ยไปแช่น้ำไว้อาจจะคืนหนึ่งหรือ2คืนครับหลังจากนั้นนะครับให้ผสมทานฟอร์มนะครับสูตรหนึ่งนะผสมกับน้ำนะครับแล้วก็ราดที่กระสอบข้าวจะช่วยให้ข้าวของเรานี่ครับแตกรากได้ดีนะครับหลังจากนั้นครับข้าวอายุ7วันเนี่ยฉีดสูตรหนึ่งเลยครับเพราะว่าจะเร่งเรื่องการแตกกอได้ดีนะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้ทนต่อดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนได้นะครับพอข้าวอายุได้15วันนะครับก็ฉีดสูตรหนึ่งอีก1ครั้งนะครับก็จะเร่งการเจริญโตเหมือนเดิมครับพอข้าวอายุ30วันแนะนำให้เอาสูตร1บวกสูตร2ครับช่วงนี้เขาเรียกว่าข้าวแตกกอนะครับพอไปถึงข้าวอายุ45วันก็สูตร1บวกสูตร2อีกเหมือนกันครับช่วงนี้เขาเรียกว่าข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับพอข้าวอายุ60วันครับก็สูตร1บวกสูตร2อีก1ครั้งเป็นการจบขบวนการครับ สิ่งที่ได้ครับเหมือนในภาพครับก็กระตุ้นการแตกกอได้ดีนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าก็จะน้อยไปครับ ใช้ทานฟอร์มฉีดนะครับปรากฏว่าข้าวนะครับที่เห็นในภาพครับก็จะแน่นนะครับมากเรียกว่างอกทุกเม็ดเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับข้าวก็เหมือนกันครับที่เล่าให้ฟังเริ่มแต่สูตร1แล้วก็บวกสูตร2ในช่วงท้ายครับข้าวโพดเช่นกันครับเมื่อปลูกใหม่ๆนะครับก็แช่เมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาไปปลูกเสร็จก็พ่นสูตร1ก่อนนะครับพอข้าวโพดได้อายุประมาณ1เดือนก็1บวก2นะครับก็จะทำให้ข้าวโพดนี่ครับมีน้ำหนักได้ดีมากเรียกว่าเต็มฝักเลยนะครับจนถึงปลายฝักเลยนะครับ มันสำปะหลังก็เช่นกันครับใช้ตั้งแต่นะครับแช่ท่อนพันธุ์ก่อนหรือบางคนอาจจะเอาท่อนพันธุ์นะครับมาสับๆแล้วก็กองรวมกันก็ได้หลังจากนั้นก็ใช้ทานฟอร์มนะครับผสมน้ำนะครับในอัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับฉีด ทั่วท่อนพันธุ์เลยนะครับแล้วก็เอานำไปปลูกปรากฏว่าพืชนะครับหรือว่ามันของเราเนี่ยแตกรากได้ดีมากนะครับก็ทำให้รากเยอะพออายุนะครับมันเริ่มขึ้นสัก1เดือนผ่านไป2เดือนผ่านไปเราก็เอาทานฟอร์มสูตร1บวกสูตร2นะครับพ่นทำให้เร่งหัวให้หัวใหญ่นะครับนี่ใช้กับมันสำปะหลังครับ หรือไม่ว่าจะเป็นอ้อยนะครับเริ่มตั้งแต่เริ่มปลูกใหม่ก็ฉีดสูตร1หรือบางแปลงนะครับเรียกว่าตัดตอไปแล้วเหลือแต่ตออ้อยนะครับก็พ่นสูตร1เพื่อให้แตกรากแตกกอได้ดีแตกใบได้ดีนะครับหลังจากนั้นก็ฉีด1บวก2จนกว่าเราไม่สามารถเดินเข้าได้นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นพืชเกี่ยวกับกระเทียมหอมนะครับฉีดก็จะทำให้นะครับ พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่ด้วยลำต้นแข็งโดนลมโดนน้ำก็ไม่ล้มนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นสับปะรดแบบนี้นะครับอย่างในภาพนะครับสับปะรดก็จะมีปัญหาเรื่องการหว่านปุ๋ยแล้วก็ไม่กินปุ๋ยนะครับอากาศที่ร้อนจัดสับปะรดก็จะไม่โตเราใช้ทานฟอร์มนะครับฉีดพ่นนะครับเอาสูตร1สูตร2บวกกันเลยนะครับก็จะเร่งให้สับปะรดนะครับหัวใหญ่น้ำหนักดีมากขึ้นนะครับ กาแฟก็ใช้ได้เช่นกันครับเริ่มตั้งแต่ใช้สูตร1ก่อนนะครับแล้วพอเริ่มให้ผลผลิตก็เอา1บวก2นะครับถั่วลิสงแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับก็ใช้ตั้งแต่สูตร1ก่อนนะครับพออายุถั่วลิสงนะครับได้ประมาณสัก1เดือนผ่านไปก็เริ่มเอาสูตร1แล้วก็บวกสูตร2ครับ ทีนี้เรามาดูไม้ผลกันบ้างครับไม้ผลอัตราการใช้ยังไงบ้างไม้ผลเนี่ยครับทุกชนิดเลยให้ใช้อัตราส่วนนะครับ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเช่นกันครับแล้วก็ฉีดพ่นนะครับทุก15วันถึง30วันครับ เรามาดูนะครับถ้าใช้กับเงาะใช้ยังไงครับเงาะเนี่ยใช้ตั้งแต่นะครับ เพาะพันธุ์เลยตั้งแต่ต้นพันธุ์นะครับก่อนจะเอาไปปลูกก็ฉีดทานฟอร์มครับหลังจากไปปลูกแล้วก็ใช้ทานฟอร์มสูตร1ฉีดเพื่อให้แตกกิ่งแตกก้านได้ดีเจริญเติบโตได้ไวนะครับพอช่วงที่จะมีผลผลิตเนี่ยนะครับก็เอาสูตร1บวกสูตร2แล้วก็ฉีดพ่นนะครับนอกจากเงาะแล้วนะครับชมพู่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับกับวิธีเดียวกันเลย เรามาดูทุเรียนกันบ้างครับทุเรียนก็ใช้นะครับถ้าเป็นทุเรียนอย่างในภาพเช่น ทุเรียนที่กำลังเจริญเติบโตนะครับก็ฉีดสูตร1บวกสูตร2นะครับเร่งให้ใบหนาใบเขียวเป็นมันครับแล้วพอช่วงออกดอกปรากฏว่าดอกเยอะมากพอดอกเยอะมากก็ส่งผลทำให้มีลูกเยอะด้วยครับ ในอย่างในภาพครับเป็นการเทสสินค้าครับทุเรียนต้นนี้นะครับเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับเราฉีดพ่นทางใบเท่านั้นโดยใช้ผลิตภัณฑ์ทานฟอร์มทั้งสูตร1สูตร2บวกกันนะครับปรากฏว่าผลที่ได้ทุเรียนนะครับลูกดกมากเรียกว่ากิ่งเดียวนะครับมีหลายสิบลูกเลยนะครับและแต่ละลูกไซส์เสมอกลมสวยหนามสวยนะครับมีคุณภาพหมดเลยแสดงให้เห็นว่าทานฟอร์มนะครับเป็นสารอาหารที่ พืชสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็แม้ว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินโดยก็ตามครับ ฝรั่งก็ใช้ได้ครับมะม่วงใช้ได้นะครับมังคุดก็ลูกสวยนะครับไซส์เสมอกลมผิวเงาเป็นมันแบบนี้ครับลองกองนะครับก็ทำให้ผลผลิตที่ได้ช่อยาวนะครับเรียกว่าดอกสวยมากที่สำคัญคือน้ำหนักดีนะครับมีคุณภาพลำไยออกดอกเยอะมากครับและผลผลิตที่ได้ก็ไซส์เสมอเท่ากันหมดนะครับผิวไม่แตกเลยมะยงชิดฮะลูกกลมสวยมากนะครับเป็นพวงเลยครับลิ้นจี่ใช้ได้ครับส้มก็ใช้ได้ครับผิวเงาเป็นมันน้ำหนักดีรสชาติดีนะครับที่สำคัญคือปลอดสารพิษด้วยนะครับองุ่นใช้ดีๆเลยครับนี่เรียกขบวนการที่ใช้กับผลไม้ทั้งหมดครับ เรามาดูประเภทไม้ยืนต้นกันบ้างครับเช่นยางพาราแบบนี้นะครับเราไม่สามารถฉีดทางใบได้นะครับเช่นยางอายุหลายๆปีแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการฉีดรอบต้นโดยผสมทานฟอร์มนะครับสูตร1บวกสูตร2อัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรครับแล้วก็ฉีดพ่นให้รอบนะครับลำต้นรวมถึงโคนต้นด้วยนะครับหรือไม่จะเป็นปาล์มแล้วก็เหมือนกันครับถ้าต้นเล็กๆก็ฉีดทางใบได้ก็ฉีดใบไปเลยครับแต่ถ้าต้นสูงแล้วนะครับก็สามารถฉีดที่ลูกก็ได้ทลายก็ได้นะครับรอบลำต้นก็ได้นะครับก็ได้ผลเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูนะครับว่าทำไมต้องใช้ทานฟอร์มด้วยครับมาดูแต่ข้อแรกครับเรื่องของน้ำหนักครับถ้าเป็นปุ๋ยทั่วๆไปนะครับกระสอบละ50กิโลแต่ว่าทานฟอร์มขวดหนึ่งครับน้ำหนักไม่ถึงกิโลครับข้อที่2ครับเรื่องการขนส่งครับถ้าเป็นปุ๋ยทั่วๆไป1ตัน2ตันต้องใช้รถมาขนนะครับแต่ทาน